ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับการแนะนำเว็บไซต์นะคะที่สามารถเพิ่มยอดติดตามบนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ค่ะ สิ่งที่มาสอนเพิ่มวันนี้ค่ะจะเป็นการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สตรีมสดของทาง TikTok ค่ะ โดยวิธีการนะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะ อย่างแรกก็ให้เพื่อนนะคะคลิกลิงก์ที่ทางเราแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ เข้ามาสู่เว็บไซต์กันก่อนค่ะ เมื่อกดเข้ามาก็จะเจอหน้าตาเว็บไซต์แบบนี้นะคะ ก่อนที่เข้าใช้งานกันเรามาทำการสมัครสมาชิกโดยกดที่แถบสีเขียวกันก่อนค่ะ เมื่อกดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนค่ะ แล้วติ๊กฉันเป็นมนุษย์ด้วยนะคะ แล้วสมัครเข้ามาใช้งานได้เลย หรือใครจะล็อกอินผ่านทาง Google ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ทางเราค่ะมีบัญชีอยู่แล้วจะลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ เมื่อกดลงชื่อเข้ามาใช้งานนะคะ ก็จะเจอหน้าตาเว็บไซต์แบบนี้ อย่างแรกก็ให้มาเลือกคำสั่งซื้อใหม่ก่อนค่ะ จากนั้นก็มาเลือกแพลตฟอร์มที่ต้องการทางด้านบนได้เลยนะคะ โดยแพลตฟอร์มที่เราใช้วันนี้ค่ะจะเป็นแพลตฟอร์ม TikTok เราก็เลือก TikTok แบบนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็เลื่อนลงมาที่หมวดหมู่ค่ะ เมื่อกดเข้าไปนะคะ ก็จะมีหลากหลายหัวข้อแบบนี้เลย แต่วันนี้นะคะทางเราต้องการที่จะเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมนั่นเอง เมื่อเลื่อนลงมาเราก็เจอหัวข้อที่ต้องการแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลองใช้เป็นตัวนี้กันค่ะ เมื่อเราเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาที่บริการกันต่อค่ะ บริการค่ะก็มีหลากหลายบริการอันนี้เลยเพื่อนก็สามารถเลือกใช้งานตามความต้องการได้เลยค่ะ ส่วนทางเราค่ะจะลองใช้เป็นตัวที่2ค่ะ มีการรับชม 30 นาทีนะคะแล้วก็เป็นบริการที่แนะนำด้วยค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนมาที่ช่องลิงก์นะคะ จากนั้นก็ให้กลับไปที่หน้า TikTok แล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์ของไลฟ์สตรีมมาได้เลยค่ะ แล้วก็วางที่ช่องลิงก์แบบนี้ เมื่อวางเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่จำนวนคนดูกันนะคะ โดยทางเราต้องการที่จะเพิ่มไป 20 คนดูค่ะ หรือเพื่อต้องการใส่มากมากไปกว่านี้นะคะ ก็เพิ่มเติมเข้าไปได้เลย ก็จะมีเวลาเฉลี่ยให้จะคำนวณมาให้เรียบร้อยก็กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อกดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วจะมีแถบสีเขียวขึ้นมาค่ะ นั่นหมายความว่าเว็บไซต์ได้รับการสั่งซื้อของเพื่อนแล้วนั่นเองนะคะ เพื่อนก็สามารถเข้าไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยค่ะ ก็จะมีออเดอร์นะคะขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีการระบุเลขออเดอร์ทางด้านนี้นะคะ รวมถึงวันที่เวลาที่ทำการสั่งซื้อแล้วก็สถานะเว็บไซต์ด้วยค่ะ ระหว่างที่เราดำเนินการอยู่นะคะ เราไปดูข้อต่างของทางเว็บไซต์นี้กันก่อนค่ะ สำหรับหัวข้อการเติมเงินเว็บไซต์นะคะ ก็มีแบบนี้เลยค่ะ ช่องทางแรกก็จะเป็นช่องทาง True Money Wallet นะคะ อันนี้ก็จะมีคำแนะนำขึ้นมาค่ะ ก็ให้เพื่อนๆทำการอ่านทุกครั้งก่อนที่ทำการเติมเงินนะคะ แล้วก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะทำการกรอกยอดเงินที่ต้องการเติมได้เลยค่ะ ก็จะมีการคิดค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็จะมีการรวมยอดทั้งหมดให้กับเพื่อนก็สามารถกดเติมเงินได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นช่องทางคริปโตนะคะ ช่องทางนี้เป็นช่องทางสกุลเงินต่างประเทศค่ะ ที่รองรับทุกสกุลเงินเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เพื่อนเนี่ยสามารถเข้ามาใช้งานที่ช่องทางนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเพื่อนกรอกยอดเงินใช่ไหมคะ ก็จะมีการแปลงค่าเงินให้เป็นแบบนี้เรียบร้อยเลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นส่วนการติดต่อแอดมินค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถที่เข้ามาที่ช่องทางนี้ได้เลยค่ะสำหรับกรณีที่เพื่อนๆเข้ามาใช้งานแล้วเกิดปัญหาหรือว่ามีปัญหานะคะ ก็ให้เข้ามาสร้างตัวช่วยเหลือได้เลยค่ะ โดยมาเลือกหมวดหมู่นะคะ ก็จะมีออเดอร์การชำระเงินและก็อื่นค่ะเพื่อนก็สามารถเลือกใช้งานได้เลยค่ะ แล้วก็หัวข้อแจ้งปัญหานะคะ จากนั้นก็อย่าลืมกรอกเลขออเดอร์ที่มีปัญหาให้ครบถ้วนค่ะ หรือใครต้องการที่จะพิมพ์ข้อความหรือแนบรูปภาพแนบไฟล์ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ แล้วกดส่งตั๋วเข้ามาได้เลยนะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งค่ะ คือการติดต่อผ่านทาง LINE OA สามารถแอดไลน์มาที่ @km-social นะคะ หรือจะกดทางรูป LINE แล้วก็สแกนมาเพื่อติดต่อแอดมินก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นส่วนของการแนะนำเพื่อนนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ก็สามารถที่จะคัดลอกที่ทางด้านนี้ของตัวเองค่ะส่งต่อให้คนอื่นๆหรือคนที่รู้จักให้เข้ามาใช้งานร่วมด้วยได้เลยนะคะ หากมีการสมัครเข้ามาใช้งานก็ได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก 5% ไปเลยค่ะ และนอกจากนี้ยังมีในส่วนของการรับชมซีรีส์หนังจีนนะคะ ซึ่งมีมากกว่า 1,000 รายการแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เพื่อนก็สามารถเข้ามาเลือกรับชมกันได้แบบฟรีๆเลยนะคะ แต่เงื่อนไขคือเพื่อนๆต้องใช้งานเว็บไซต์นะคะ ครบ 500 บาทเป็นต้นไปก่อนค่ะ จึงจะสามารถได้รับการปลดล็อกให้รับชมไปแบบฟรีๆค่ะ ต่อมามาดูคำสั่งซื้อของเรากันดีกว่าค่ะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่หน้าไลฟ์สตรีมของเรากันค่ะ เมื่อกลับมาแล้วก็ให้เพื่อนสังเกตค่ะตรงนี้นะคะ ยอดผู้ชมก็ทยอยขึ้นไปถึง 32 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวยอดผู้ชมเนี่ยก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ตามที่เรากรอกเลย ซึ่งอันนี้นะคะก็เป็นบริการของเว็บไซต์นะที่มอบให้กับเพื่อนได้อย่างดี แล้วก็ว่องไวมากๆเลยค่ะ สำหรับเพื่อนที่ต้องการเข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถที่จะ คลิกลิงก์ที่ทางเราแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ ลองเข้ามาเล่นก็มาลองใช้งานกันดูก่อนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเทคนิคในการเพิ่มนะคะยอดผู้ชมไลฟ์สตรีมสดของทาง TikTok นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าครั้งหน้านะคะ เรามีหัวข้อใหม่ๆ หรือที่ดีๆมาแนะนำอีกก็รอติดตามเรารับชมกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ทางเราเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ